หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกนะคะ ตอนน้ำยาฆ่าเชื้อกับสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ ช่วง ช่วงแลกเปลี่ยนสภาวะธรรมกับ อี พี หนึ่ง เนาะค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปพบกับจิตอาสา สวนป่านาบุญหกนะคะ กับจิตอาสาจากประเทศอังกฤษเนาะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่า เอ่อ มีอะไรบ้าง มีสมุนไพรอะไรบ้าง แล้วทำอย่างไร แต่ว่าในส่วนของการทำอย่างไร อาจรายละเอียดในการทำอาจจะเป็น อี พี ต่อๆไป แต่ว่า อี พี นี้เราจะมาเน้น ความเป็นมาเนาะ ความเป็นมาของการทำน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยว่า เออ มาจากไหน เอาองค์ความรู้นี้มา มาจากไหนอะนะคะ แล้วก็ แล้วทำ เอ่อ มีสมุนไพรอะไรบ้างอะค่ะ แล้ว เอ่อ ทำแล้วได้ผลอย่างไรอะนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราคงได้ไปรับชมกันค่ะ เชิญ เชิญรับชมพร้อมกันค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมท่านทุกท่านค่ะ สุลุงเรืองศิลป์จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสวนป่านาบุญหก วันนี้สุจะมาคุยสภาวธรรมในการทำน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยมีผู้ร่วมรายการด้วยสองท่านนะคะ ซึ่งเป็นพี่จุกลายใบไม้และปิ่นคำเพียงเพชร ซึ่งมาเป็นผู้ร่วมรายการด้วยเพราะว่าทำคนเดียวไม่มีพลังค่ะ ก็ของสุวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ผู้สภาวธรรมในการทำน้ำยาฆ่าเชื้อ แต่ก่อนอื่นมาดูนะคะว่าน้ำยาฆ่าเชื้อของสุมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะนี่จะให้ดูอ๋อสมุนไพรที่เราใช้กันนะคะ สมุนไพรใกล้ตัวนะคะ สมุนไพรใกล้ตัวก็จะมีประมาณประมาณนี้นะคะ สมุนไพรใกล้ตัวเนี่ยก็คือ ก็จริงๆแล้วก็คือ <laughs> เราสามารถหาได้ทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเราก็หาได้ ถ้าเกิดบ้านเราก็จะใช้เป็นพวกการพูพวกอบเชย พวกเปลือกส้มนะคะ เปลือกมะนาวที่เราทานแล้วก็เอาเปลือกมาทำได้นะคะ แล้วก็ถ้าบ้านเราไม่มีอะไรก็ใช้เป็นพวกใบยูคาลิปตัสนะคะ ซึ่งบ้านเรามีเยอะแยะตามข้างทางเนาะ โรงเรียนก็มีตามข้างทางก็มีนะคะ แต่ก็ขอให้ไปเอาที่เขาให้นะคะ อย่าไปขโมยมานะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นสมุนไพรที่เป็นพวก เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เอ่อเป็นเหมือน เอามาทำได้หลายอย่างค่ะก็คือมีทั้ง มีทั้งเอ่อมีทั้งแบบเป็นอย่าง เป็นอย่างหมักนะคะแล้วก็ทั้งสกัดด้วยแล้วก็อันนี้คือใบสนนะคะ ใบสนก็มาทำได้หลายๆอย่างนะคะวิธีทำเนี่ยจะมีตอนหลังนะคะ ใบสนของเราก็ตามสถานที่ต่อตามที่บ้านหลายๆท่านก็คงมีค่ะต้นสนใบสนนะคะใบสนจะเป็นแบบนี้จะเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดนะคะก็คือที่นี่เขาเรียกพายนิโดนะคะ ก็ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากค่ะสมุนไพรใกล้ตัวในครัวเราก็มีนะคะทำจากน้ำตาลนะคะเอาหมักด้วยน้ำตาลนะคะส่วนวิธีทำเนี่ยจะบอกตอนหลังนะคะแล้วก็นี่คือผลผลิตที่เราทำได้นะคะหลายๆอย่างในหลายรูปแบบมาเป็นในหลายรูปแบบนะคะ ทีนี้สุก็จะมาแชร์แล้วค่ะว่า ประสบการณ์ของสุจริงๆแล้วอ่าอันนี้หลายๆท่านอยากทราบนะคะว่าเอามาเป็นอะไรและทำจากอะไรนะคะ อันนี้คือวิธีอันนี้คือเคล็ดลับบางอย่างซึ่งเดี๋ยวจะบอกตอนหลังอันนี้ใครอยากทราบไหมคะว่าคืออะไร เดี๋ยวจะบอกตอนหลังนะคะว่ามันคืออะไร แต่พี่จุกคงจำได้ว่ามันคืออะไรนะคะ ค่ะก็คืออุปกรณ์ก็มีแค่นี้ <laughs> ทีนี้ถ้าใครอยากทราบว่ามันคืออะไร เอาไว้คำตอบ อี พี ต่อไปจะมีคำตอบค่ะว่าถุงเมื่อกี้มันคืออะไรนะคะทีนี้ สุจะมาเล่าถึงสภาวะธรรมในการทำน้ำยาฆ่าเชื้อเนี้ยค่ะว่าเป็นอย่างไร ระหว่างก่อนทำและหลังทำทำเสร็จแล้วเอามาใช้เนี่ยมีอะไรบ้างมี ภาษาอะไรบ้าง <laughs> สภาวะธรรมจะเป็นยังไงอันดับแรกก็คือ ไอ้ตัวนี้น้ำยาตัวนี้ค่ะสุได้ทำมา คือเป็นคนอันดับแรกสุเป็นคนที่ชอบใช้ของธรรมชาติไม่อยากใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่ ที่เราไปซื้อมาจากที่นี่เขาจะเป็นแบบเป็นบลีชอะที่เหมือนน้ำยาฆ่าเชื้อในห้องน้ำอะซึ่งมันเป็นเคมีซึ่งมันกลิ่นมันแรงอะค่ะสุก็ไม่ชอบก็เลยพยายามค้นหาอะไรที่มันเป็นธรรมชาติโดยการที่เมื่อก่อนก็จะเอาอะไรนะน้ำส้มสายชูมาขัดห้องน้ำบ้างเบกกิ้งโซดาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เบกกิ้งโซดาบางทีมันก็ไม่ค่อยมีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าไปเห็นในหนังสือค่ะมันมีหนังสือของที่นี่ค่ะของมหาลัยของที่นี่เขาจะมี เขาจะแจกค่ะเป็นพวกเกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆนั่นน้ำมันต่างๆที่มีการฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยก็ไปอ่านแล้วก็ไปเจอก็เลยเอามาลองทำดูทำผิดทำถูกทำได้หลายอย่างค่ะแล้วก็ลองใช้ดูแล้วก็เห็นว่ามันใช้ได้มันได้ผลนะคะก็คือ สุจะมีตัวเทสอะค่ะซึ่งสำหรับถ้าบ้านเราเป็นไฟเหมือนไฟสีสำหรับไฟสีม่วงหรือเขาเรียก black light อะค่ะสำหรับ ส่องสำหรับดูพวกเชื้อโรคเราอะค่ะเวลาไปตามโรงแรมนะเราก็ไปส่องก็จะเห็นใช่ไหมคะไฟนั้นนะคะก็ลองส่องดูแล้วมันก็เห็นว่าเออเชื้อโรคมันหายลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเห็นว่ามันได้ผล เสร็จแล้วก็ <laughs> ทำเป็นหม้อใหญ่ๆเลยเป็นแกลลอนใหญ่ๆแล้วก็เอาไปไว้ที่ร้าน ก็ให้ที่ร้านใช้เขาก็ไม่ใช้กันนะ <laughs> เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรของเขามีเขาซื้อน้ำยาจากร้านนะคะซื้อมาเป็นแกลลอนใหญ่ๆแบบมันก็แพงอะค่ะ เราก็บอกว่าใช้อันนี้สิเราทำเองนะน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยใช้เพราะว่าเราก็ใส่ขวดให้เขาเลยนะใส่เป็นทุกร้านเลย ทุกสาขาเลยใส่ไว้ให้ อาทิตย์ต่อไปกลับไป เอ้า ทำไมยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ทำไมเขาไม่ใช้กันน่ะ ทั้งๆที่กลิ่นมันก็หอม เราก็ว่าหอมของเรา เพราะว่ามันเป็นกลิ่น มันเป็น เป็นกลิ่นกานพลูกับกลิ่น เอ่อ ซินนามอน อ่ะ กลิ่นอะไรนะ บ้านเราเขาเรียกว่า อะไรนะ อบเชยอะค่ะ มันก็จะหอมเนาะ แล้วก็มีเปลือกมะนาว มันก็หอมอยู่แล้วอะ ทำไมเขาไม่ใช้อะ ไปถามเขาทำไมไม่ใช้อันนี้อะ ทำไมเธอไม่ใช้ มันดีนะเนี่ย มันเป็นธรรมชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ แล้วก็แบบ ลงไปนั่งข้างล่างก็แบบนั่งหน้ามุ่ย ทำไมเขาไม่ใช้ของเรา ทำไม ทำไมก็ต้องชอบซื้อของแพงกันเหรอ อะไรเงี้ย ก็แบบ ไปถามแฟนว่า ทำไม บอกลูกน้องเหรอไม่ให้ใช้อ่ะ ดูที่เนี่ย ทำไมไม่ยอมใช้ของเรา เราอุตส่าห์ทำมาให้อ่ะ ดูสิ เพราะว่ามันประหยัดนะ เนี่ยไม่กี่บาทเองเนี่ย ได้ถังเบ้อเร่อเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ใช้กัน เขาบอกไม่เป็นไรหรอก ใช้นั้นแหละที่ซื้อมาดีแล้ว คุณรับรองมันฆ่าเชื้อได้แน่นอนเลย เราก็บอกว่าของเราก็ฆ่าเชื้อได้ เรา เรามีที่ เขาเรียกอะไร เรามีที่เทสนะ ของเรา เราก็เอาที่เทสไปให้เขาดูว่าเนี่ยมีที่เทสนะ เขาก็อืมอืมอืม เขาก็ไม่ใช้กัน ก็กลับมาบ้านก็ ไม่ใช้ของเรา ที่แรกก็ทุกข์อยู่เหมือนกัน <laughs> ทำไมไม่ใช้ ก็ในเมื่อบังคับเขาไม่ได้ แล้วก็บอกไม่เป็นไร งั้นเราใช้ของเราแล้วกัน ทุกครั้งที่ไปร้านสุก็จะเอาของสุไป หมายถึงว่า เป็นขวดสเปรย์ใช้ของสุเอง สุจะไม่ใช้ของเขา เวลาสุไปห้องน้ำอะไรเงี้ย สุก็จะใช้ของสุฉีดสเปรย์ มันก็จะหอมอ่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้สเปรย์ที่เราซื้อจากร้านนะคะ ตามร้านทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะเหม็น กลิ่นมันแรงแสบจมูกค่ะ สุก็ไม่ใช้ของเขา สุก็ใช้ของสุทุกครั้งที่เข้าไปห้องน้ำหรือที่สุต้องการฉีดสเปรย์ต่างๆ พวกที่จับประตู พวกอะไรเงี้ย ก็ฉีดของสุอะไรเงี้ยค่ะ จนมาถึงจนที่มีโควิดเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ก็คือจะมาถึงโควิด ที่แรกก็วางใจไปแล้วไม่เป็นไร แสดงว่าเขาคงไม่มั่นใจของเรา แต่เรามั่นใจของเรา เราไม่เป็นไร เราใช้ของเราเองแล้วกัน ก็คือเขาไม่ใช่ของเราไม่เป็นไร เราเอาของเราไปใช้ดีกว่า ก็คือเราก็ไม่ต้องใช้ของเขา ก็แค่เราไม่ต้องไปเป็นพรหมสามหน้าว่าเธอต้องใช้ เธอต้องทำนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นพรหมสี่หน้าก็เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วจนมาช่วงโควิด ก็คือก็เกิดการที่น้ำยาฆ่าเชื้อขาดตลาดเนาะ ที่คนทราบค่ะว่ามันขาดตลาดอย่างมาก แล้วก็ค่อนข้างจะแพงอย่างมากๆ แล้วมันเกิดอาการที่ที่ร้านสุอะค่ะ สั่งพวกน้ำยาพวกนี้มาแล้วมันไม่มา ก็คือมันขาดตลาดจริงๆ แล้วเขาก็สุก็ไปเห็นเขาเอาแกลลอนของสุอะที่สุทำไว้อะค่ะ อยู่ข้างในห้องเก็บของอะค่ะ แล้วสุก็เห็นของเขาเอามาใช้ สุก็แฮ่เอาของเรามาใช้แล้วสิอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าใช่ เพราะว่าเขาไม่สามารถหาได้แล้ว เขา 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 คนเขากลัว กลัวโควิดอะไรอย่างเงี้ย สุก็แบบว่านิดนึงเยาะในใจ <laughs> ใช้ของเราจนได้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้สุก็มาสังเกตใจว่าอ้าวสุมันเป็นกิเลสแล้วเนี่ยสุ <laughs> ไปเยาะเย้ยเขาอีกนะ อ้าวไปเยาะเย้ยเขาอีกนะว่าเออ เอาของเราไปใช้แล้วสิยอมใช้ของเราจนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แต่ผลสุดท้ายก็คิดว่าไม่เป็นไรก็ดีแล้วที่เขาใช้ของเราถึงแม้เขาไม่ใช้สุก็เชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะ ที่เขาทุกข์จนเกินทนหรืออย่างกรณีนี้แบบแบบนี้ค่ะ เขาไม่สามารถถึงที่สุดแล้วอ่ะเขาไม่เขาไม่สามารถหาได้อ่ะเขาใช้ของเราสักวันหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เราทำใจที่ว่าไม่เป็นไรเราใช้ที่ตัวเรา แล้ววันในวันหนึ่งที่เขาอ่ะที่เขาเรียกว่าเขาทุกข์จนเกินทนคือในกรณีที่ว่า ไม่มี หาไม่ได้ วันหนึ่งเขาต้องใช้ของเราจนทุกวันนี้เขาก็ยังใช้ของเราอยู่ อันนี้คือสิ่งที่สุดได้รับก็คือการวางใจก่อน <laughs> ที่แรกที่แรกก่อนแต่ก่อนจะวางใจก็คือกิเลสตัวเองก็มาเยอะเหมือนกันนะคะแต่กว่าจะรู้ได้ว่าตัวเองมีกิเลสมี <laughs> เป็นพรหมสามหน้า <laughs> เป็นอะไรเงี้ยก็ก็ผ่าไปเยอะเหมือนกันแต่ผลสุดท้ายสรุปของสุขก็คือเราวางใจ ใช้ที่ของเราเราใช้แล้วเราผาสุก ผาสุกที่ตัวเราคือหนึ่งเราไม่ต้องเราไม่ต้องใช้เคมี สองเราไม่ต้องไปกดหัวใครให้ใช้ของเรา เราใช้ของเราแล้ววันหนึ่งที่เขาทุกข์จนเกินทนเขาก็เกิดเขาก็คงจะเห็นตรงนั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลสุดท้ายมันก็มาถึงวันนี้จนได้ว่าเขาใช้ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถึงใช้หรือไม่ใช้เราก็ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะอันนี้คือสิ่งที่สุได้รับอะค่ะนี่คือสภาวธรรมของสุณเวลานี้นะคะ ขอบคุณค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งคือสุได้แชร์ให้กับ ตรงเนี้ยสุได้แชร์ให้กับเอ่อเป็น เรียกบ้านพักคนชราที่เนี่ยค่ะซึ่งเขาก็ขาดแคลนแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกันก็คือ สุให้เพื่อนแล้วเพื่อนเขาก็ ใช้ที่บ้านเขาแต่เขาก็เอาไปที่สำนักงานของเขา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 ก็ไม่ใช้กันจน ที่มันขาดแคลนนะคะเขาถึงได้ใช้ของเพื่อนสุแล้วเพื่อนสุก็มาขอให้สุทำเพิ่มอะไรเงี้ยสุก็ทำให้เขาสุก็บอกเพื่อนคนนั้นไปว่าไม่เป็นไรนะถ้าเกิดเขาไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรก็ไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยววันนึงถ้าเกิดเขาไม่มีจริงๆเขาคงต้องใช้แหละ แล้วก็มาถึงวันที่เขาไม่มีจริงๆเขาก็ต้องเอาแกลลอนของเราอะค่ะไปเทใส่แล้วก็ผสมแล้วก็ได้ใช้แล้วก็ทุกคนก็ก็เข้าใจตรงนั้นนะคะว่าวันหนึ่ง <laughs> ถ้าทุกข์เกินทนก็จะเห็นทำเองแล้วก็ได้ใช้เองอะค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเออพี่ขอถามหน่อยสิคะว่าสุมีประวัติอะไรไหมที่สุเล่าว่าในมีการไออ่านหนังสือ
อือฮึ
เอ่อของที่เนี่ยค่ะว่าเขาได้ได้มีประวัติการใช้กัน
ค่ะ อือฮึ
การวิธีการทำนิยาฆ่าเชื้อสมัยก่อนน่ะของที่ต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
มีประวัตินี่มาจากไหนอะคะ
ค่ะ เอ่อมันมีประวัติค่ะเดี๋ยวสุจะแชร์ให้ดูประวัติก็คือมันเกิดจากการที่เอ่อ สมัยก่อนช่วงนั้นเมื่อประมาณหนึ่งพันสี่ใช่หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสามอะค่ะเกิดโรคระบาดไวรัสอย่างรุนแรงของที่นี่แล้วก็หลายๆประเทศอะค่ะแล้วก็ ไวรัสตัวนี้มันรุนแรงมากๆซึ่งเรามีที่มาที่ไปก็สุไม่ใช่ว่าอ๋ออันดับแรกสุต้องบอกกันนะคะว่าสุไม่ใช่หมอไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้แต่เกิดจากการที่ประสบการณ์ที่เราเห็น แล้วเราก็มาใช้กับตัวเองแล้วก็ ใช้กับคนในรอบข้างด้วย แล้วก็มีมันมีที่อ้างอิงที่มาที่ไปอยู่แล้วค่ะ คือเราไม่ได้แบบกุขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันมีที่มาที่ไปเนาะเดี๋ยวจะแชร์ให้ดูว่าที่มาที่มาของคืออะไร ก็คือเมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม เกิดโรคระบาดไวรัสอย่างรุนแรง ซึ่งคนตายเยอะมาก แล้วก็เกิดอาการที่ปล้นสะดมกัน คนไปขโมยของ แต่ณจุดๆหนึ่งพวกนั้นก็ติดโรคตาย แล้วก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขายังไปขโมยของ ขโมยแม้กระทั่งเสื้อผ้าของคนที่ตายอ่ะ ที่เขาคนที่ตายใส่อยู่อะค่ะ เขายังไปถอดมาเลย ทีนี้ก็ผลท้ายแล้วคนทำไม่ดีเนาะก็เจอจนได้ก็คือจับจนได้ เขาโดนจับ คนกลุ่มนี้โดนจับอะค่ะ แล้วก็พอโดนจับเขาก็เหมือนประมาณว่า เออเขาเรียกอะไรจ้าเหรอเขาเรียกอะไรที่นี่เขาเรียกว่าอะไร คนผู้พิพากษาเขาก็บอกว่าทำไมเธอถึงไม่ติดเชื้อไวรัสในเมื่อเธอไปขโมยของเขาแม้กระทั่งเสื้อผ้าของคนตาย ทำไมเธอไม่ติดเชื้อไวรัส ถ้าเธอบอกเคล็ดลับนี้ เราจะให้แลกกับการที่คุณจะไม่โดนประหารชีวิต คุณจะไม่โดนแขวนคอ แต่ให้คุณเลือกเอาว่าคุณจะเอาอะไร เขาบอกแลกกับการปล่อยตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเป็นพ่อค้าสมุนไพร ซึ่งเขามาเข้าเขามาน่านน้ำที่ประเทศเนี้ย แล้วเขาก็ไม่สามารถไปได้เพราะโรคระบาดนะคะ มันรุนแรงแล้วเขาไม่สามารถออกไปได้ เขาไม่รู้ทำไง เขาก็เลยเอาสมุนไพรที่เขามีในเรือค่ะ เอามาต้มมาทำอะไรอย่างเงี้ยมาใช้ทาก่อนไปขโมยของ กลับจากขโมยของเสร็จแล้วก็กลับมาแล้วก็มาใช้ล้างอาบน้ำทาสักที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เขาไม่ติดเชื้อโรค สุดท้ายคนกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็ได้ปล่อยตัวไป เขาถึงเรียกว่า Thief Oil ก็คือ Thief ก็คือน้ำยาหัวขโมย <laughs> เขาถึงชื่อน้ำยาหัวขโมยค่ะ นี่คือที่ไปที่มาของน้ำยานี้ค่ะ เดี๋ยวจะแชร์ให้ดูว่ามันมีอะไรเนาะ ทีนี้พี่ๆมีคำถามอะไรไหมคะ ปิ่นมีคำถามอะไรอีกไหมคะ
สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาสามารถไปหาอ่านได้ใช่ไหมคะถ้าเขาต้องการรู้ข้อมูล
อ่านอ่านอ่านได้ค่ะ หาอ่านได้ว่าอ่านที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวสุจะแชร์ให้นะคะว่าที่ไหน ก็คือจริงๆแล้วถ้าทุกคนอยากจะไปหาข้อมูลนะคะ สามารถหาได้นะคะ กดเข้าไปในเว็บไซต์ของที่นี่ค่ะจะมีให้นะคะ เออ no ไม่ใช่อันนี้ค่ะ ขออภัย <laughs> ขออภัยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถไปหาได้นะคะ เว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถไปหานี่คือ Story of Thief Oil นะคะ แต่ตอนนี้เป็น Thief Pump ซึ่งอันเดียวกันนะคะ ก็คือเขาก็บอกว่าเนี่ยค่ะ เมื่อประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ค่ะ สามารถไปหาได้ในข้อมูลนี้นะคะ สามารถไปอ่านได้ค่ะ แล้วก็ที่มาที่ไปของน้ำมันนี้นะคะ ซึ่งในของมหาลัยต่างๆ มหาลัยของลอนดอนก็ College ก็ลอนดอนก็มีค่ะ ก็เขาก็มาใช้กัน ทางเว็บไซต์มีหลายที่ลองกดเข้าไปใน Google ก็ได้ค่ะ เขาเรียกว่า Thief Oil นะคะ อันนี้หน้ากากใครจะใส่ก็ได้นะคะ <laughs> เอาไว้กันไวรัสก็ได้นะคะ ก็คือนี่คือที่ไปที่มาเนาะ แล้วก็ข้อมูลของการหาก็ได้นะคะ เว็บไซต์นี้ พี่จุกบอกว่าจะเอาหน้ากากไปใส่อะ <laughs> อันนี้นะคะ
ป้องกันโควิดได้ด้วยใช่ไหม
ก็คือสามารถ <laughs> ค่ะ เป็นหน้ากากป้องกันโควิด
หน้ากากนะ <chuckles> ค่ะ
ก็นี่ค่ะ ก็คือยอมรับว่าชั้นแรกก็ ก็ ก็ ก็เกิดการที่แบบว่าทำไมไม่ใช่ของเราอ่ะ เราอุตส่าห์ทำอ่ะ คือแบบเราอุตส่าห์ภูมิใจเต็มที่เลย เราทำได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบทำผิดทำถูกแล้วก็ลองค่ะ ใช้ที่ลองเขาเรียกว่าเป็นตัว test อะค่ะ test พวกไวรัส พวกแบคทีเรียอย่างเงี้ย มันจะเป็นที่ test อะค่ะ ก็เสร็จแล้วก็ทำความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจภูมิใจแต่ผลท้ายเขาไม่ใช่ของเรา แล้วก็รู้สึก fail อะ เขาเรียก เฮ้ย ทำไมไม่ใช่ของเรา เราอุตส่าห์เอาที่ตรวจมาให้เขาดูเลย เนี่ย เนี่ย เห็นไหมว่าผลมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็อื้ออื้ออื้อ เขาก็อื้ออื้อ แต่เขาไม่ยอม ไม่ยอมใช้ เรากลับไปทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิม
ตอน มีคำถามค่ะ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นน่ะค่ะ ตอนที่เขาไม่ใช้ของเราอะ
อือฮึ
แล้วเราก็ว่า ทำไมอะ ทำไมอะค่ะ ที่ ที่ตอนที่พี่สุ ทำไม ทำไมนั่นน่ะ
อือฮึ
ตอนนั้นน่ะ เมื่อรู้ว่าเขาไม่ใช้แล้ว แล้วเราก็ไม่พอใจเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ตอนนั้น พี่ อ่า ทำไมพี่ถึงไม่พอใจ
อ๋อ ไม่พอใจคือแบบ
สาเหตุ เหตุเหตุ
อยากให้เขาใช้อ่ะ ไอ้ความอยากของเราอ่ะ
คือ ใช่ ๆ ถ้าจะเรียกว่า ถ ถ้าเป็นทุกข์อริยสัจสี่ เราก็จะเรียกว่า เอ่อ เราทุกข์เพราะว่าเขา
เขาทุกข์
เขา
เพราะเขาไม่ใช่ของเรา
อยากให้เขาใช้ของเรา ใช่ไหม แล้วเหตุแห่งทุกข์ของพี่สุนั้นน่ะ ไป ไปยึดอะไรอยู่คะ
ยึดที่ว่า เรายึดที่ว่าเราอยากให้เขาใช้ เพราะใช้แล้วมันดี เพราะเราคิดว่ามันดี เราถึงอยากให้เขาใช้ เรายึดตรงที่ว่ามันดี เราเห็นว่ามันดี เลยอยากให้เขาเห็นอย่างกับเรา อย่างเงี้ยค่ะ ยึดตรงนั้น
เรา เรา เราเห็นว่าอันนี้มันเป็นของดี เราก็เลยอยากให้เขามาใช้กับเรา ประหยัดเรียบง่ายด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องซื้อด้วยประหยัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็เราก็ ใช้แบบวิธีธรรมชาติ เป็นสมุนไพรที่ไม่ได้มียาเคมี อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ ก็คืออยากให้เขาได้
อยากให้เขา
ใช้สิ่งที่ดีนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วพอ พอเขาไม่ใช้ขึ้นมาแล้วมันทุกข์ยังไง?
ทุกข์ตรงที่ว่า ทำไมเขาไม่เชื่อเรา ทำไมเขา ทำไมเขาไม่เชื่อเรา เราอุตส่าห์ทำ ไอ้คือที่ว่า อันนี้คือกิเลสของตัวเอง เราอุตส่าห์ทำ คำว่าอุตส่าห์ทำอ่ะ โห ดูเหมือนจะดูดีเนาะ แต่ไม่ใช่ นั่นคือกิเลสของเราอ่ะ
แล้วมันเห็นอะไร เห็นกิเลสอะไรตัวเองคะตอนนั้น
กิเลสอยากจะเอาไง
เป็นตัวจะเอาเนาะ
เราจะเอา
อืม
จะเอาว่าเขาต้องทำของเรา เขาต้องใช้ของเรา อะไรอย่างเงี้ย เขาต้อง เขาต้องเห็นความดีของเราที่เราอุตส่าห์ทำ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วหลังจาก หลังจากนั้นน่ะ พอเรา เรา ณ ตอนนั้นน่ะเห็นไหมว่าเรากำลังจะเอาอยู่อะค่ะ เห็นไหม?
<chuckles> ณ ตอนนั้นยังไม่เห็น
<chuckles> แล้วมา มาคิดได้
<chuckles>
มาเห็นตอนไหนอะคะ?
มาเห็นตอนที่แบบว่ากลับมาแล้วก็แบบ ก็เป็นอาทิตย์อะแบบ ก็เราไปทำงาน เงี้ย เราก็ไม่มีเวลาพิจารณา อะไรอย่างเงี้ย พอกลับไปแล้วรู้สึก อ้าว ทุกครั้งที่เราคิดว่าเขา เขาไม่ใช่ของเรา เราทุกข์ไง พอแบบทำไมไม่ใช้อีกอะ มันทุกข์ไง มันแบบใจแบบ <exhales> แบบเป็นไหมคะ คือแบบมันจะแบบ ตึ๊บ ๆ แบบทำไมไม่ใช้ ทำไมไม่ฟังเรา อะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่เชื่อเรา แล้วพอมันทุกข์อะ พอมันเริ่มแบบ อย่างที่บอกว่าหูมันจะร้อนนะ เวลาสุโมโห <chuckles> หูมันจะร้อนไง <chuckles> เอาแล้ว นี่ นี่ไม่ใช่เราเริ่มทุกข์แล้วเนี่ย พอมันเริ่มทุกข์อะค่ะ มันจะเริ่มมีสติค่ะ อันเนี้ยไม่ได้แล้ว เบียดเบียนตัวเองแล้วสุ นี่คือเรากำลังจะเอาใช่ไหม เรากำลังจะเอากิเลสของเรามาเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เริ่มพิจารณาเรื่อยๆ จน จนเข้าใจถึงเหตุแห่งทุกข์อะค่ะ
ค่ะ ก็เราจะสังเกตเท่าที่ฟังพี่สุ ก็คือพอเราวางใจแล้วอะนะคะ พอเราวางใจได้แล้วเนี่ย ปรากฏว่าสุดท้ายเขาก็กลับมาใช้ เขาก็ได้ใช้ด้วยนะคะ ค่ะ
อืม
เออนี่ก็จะตรงกับ
ใช้เพราะโควิดมา <chuckles>
จะตรงกับคำสอนอาจารย์เสมอ อา อาจารย์ที่สอนพวกเราเนาะ ก็คือ เอ่อ ก็เมื่อเราวางใจแล้วมันก็ได้จริง ๆ อันนี้คือหลาย
ค่ะ
ๆ ครั้งหลาย ๆ เคส หลาย ๆ ท่านก็มีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันเนาะ พูดถึงอะ
เริ่มที่ตัวเราก่อนไง
ค่ะ
วางใจจากอันดับแรกวางใจก่อน เสร็จแล้วก็เริ่มตัวเรา คือการใช้ที่ตัวเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเขาก็เห็นว่าเราใช้ของเราทุกครั้งที่เราไป เราก็จะฉีดตามประตูอะค่ะ ตามทุกอย่างที่จะต้องจับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เห็น เขาก็ อ๋อ เขาก็เอามาใช้ค่ะ จากที่มันเนาะ หลาย หลายเดือนแล้วเขาไม่ได้ใช้อะค่ะ <chuckles> ค่ะ ขอบคุณ
แล้วพี่ขอถามคำถามนี้เรามีเวลาอีกห้านาทีนะคะ ก็คือเอิ่มจากที่เราได้ได้ใช้ผลเอ่อผลิตภัณฑ์ที่เราทำเองเนี่ยเนาะนอกจากได้ประโยชน์นะจริงๆแล้วราคามันก็อาจจะแพงพอสมควรนะใน
ค่ะ
<laughs> วัสดุอุปกรณ์ที่เราหาได้ง่ายก็จริง แต่ว่ามันก็จะมีตัวอื่นด้วยใช่ไหมสารที่จะตั้งต้นขึ้นมาที่ว่าจะทำอ่ะ
เออจริงๆแล้วอะไม่
ที่เราจะได้เห็นในอีพี ต่อไป
จริงๆแล้วไม่ต้องใช้อะไรก็ได้ค่ะ
คือ
ถ้าบ้านเราอะใช้แค่ใบอะไรนะคะ
ค่ะ
ใบ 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 อ๋อ บ้านเราใช้แค่ใบยูคาลิปตัสค่ะ แล้วก็ใช้ บ้านเราก็ต้องมีอะไรนะ อบเชย กานพลูอยู่แล้วค่ะ แค่นั้นเอง ส่วนไอ้ ส่วนกำยานอะไรไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ แต่สุใช้เพราะว่าสุมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
สุก็เลยเอามาใช้แค่นั้นเองค่ะ เพราะที่นี่เขาพอดีร้านข้างล่างที่เขาเช่าอะค่ะ เขามีพวกนี้ขายอะค่ะ แล้วเขาเหมือนกับเขาไม่ได้ขายแล้ว เขาก็เหมือนจะเลหลัง แล้วก็มี เราก็เอามาใช้ เราก็แค่นั้นเองค่ะ จริงๆแล้วไม่ต้องใช้แค่ แค่มีขอให้มีเปลือกมะนาวเนาะ เปลือกมะนาวซึ่งเรากินแล้วในบ้านอยู่แล้ว เราก็เอาน้ำมันไปกิน แล้วเราก็เอาเปลือกมันมาใช้อยู่แล้ว แล้วก็กำ เขาเรียกอะไรนะ กานพลูอ่ะ คนบ้านเราก็มีอยู่แล้ว แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ ไอ้ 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 ซินนามอน อืม อบเชย
อบเชย
ซึ่ง
อืม
พวกนี้มันเป็นมันมีเชื้อฆ่าเชื้อมันมีเชื้อฆ่าไวรัสอยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะ น้ำมันจากเปลือกมะนาวแล้วก็เขาเรียกอะไรนะพี่ ยูคาลิปตัสนะคะใบมันนะคะมีมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อไวรัสกับแบคทีเรียอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้ว
ถ้าในกรณีหาไม่ได้ ก็คือเราใช้น้ำมันได้ใช่ไหมคะ น้ำมันยูคาลิปตัส
ใช้ได้ค่ะ น้ำมันยูคาลิปตัสค่ะใช้ได้ก็คือใช้ได้ได้ดีเลยค่ะแต่ว่าถ้าเรามีใบเห็นบ้านเรามันจะมีใบเห็นตามข้างทางอะค่ะเขามีอยู่แล้วสามารถไปเอาฟรีได้อะเห็นที่หมอสุเน้นนะคะว่าไม่ไม่ได้ไปเอาของใครมาต้องต้องเป็นของที่เขาให้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าเราไม่มีอันนั้นล่ะคะ
ที่ ที่
ไม่มีใบ เอ๊ะ ถ้าไม่สามารถหาใบยูคาลิปตัสได้
เอ่อไปใบมิ้นท์ค่ะใบมิ้นท์ใช้ได้เอ้ยเรียกบ้านเราเรียกว่าเอ่อใบไอใบหัว
ใบมิ้นท์ สะระแหน่เหรอคะ?
ไม่ใช่ใบสะระแหน่ เอาใบสะระแหน่ใช้ได้ค่ะก็คือมันมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อเนี่ยอย่างคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยใบยูคาลิปตัสไม่มีก็เป็นใบเซแล้วก็ใบโรสแมรี่พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีแล้วก็ใบไทม์ก็คือสามารถใช้ใช้ได้อยู่แล้วบ้านเราก็ ใบสะระแหน่มันหาได้อยู่แล้วอ่ะใบสะระแหน่ใช้ได้
ฟัง ฟังแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะใช้ขึ้นมาค่ะ ร เริ่ม เริ่มอยากจะรู้แล้วว่า เอ๊ะ ทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย ต้องติดตาม อี พี ต่อไปหรือเปล่าคะ?
ใช่ อี พี ต่อไปค่ะมีมีมีอีกเยอะที่ของที่ต้องใช้ได้อะไรเงี้ยซึ่ง
รู้สึกว่ามันน่าจะหอม มันน่าจะมีกลิ่นหอมมากกว่าแอลกอฮอล์ที่เราใช้ทั่วไปอะ เพราะว่าอันนั้นมันมีกลิ่นมันเราไม่ค่อยโอเคอะ
พี่จุกพี่จุกใช้มาแล้ว ถามพี่จุกว่าเป็นยังไงว่าว่ากลิ่นเป็นยังไง
กลิ่นมัน
ที่
บ้าง
ค่ะ
ใช่ พี่เคยใช้แล้วมันสนิทใจมากเลยค่ะ เอามาล้างห้องน้ำได้
อืม
มาเช็ด ได้ทุกอย่างเลยอะ รู้สึกสนิทใจอะ กลิ่นมันหอมอ่อน ๆ น่ะค่ะ แล้วก็
อืม
คือก็พี่มั่นใจเนาะ อุตส่าห์ส่งมาให้ใช้ เราก็ใช้แบบอย่างเห็นคุณค่าอะไร แต่พี่อยากถามก็คือ เราใช้ compassion ตัวไหนในการที่จะ จะทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาน่ะ มันมีตัวอะไร ฉันทะอะไรในตัวเราเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะทำ มันไม่ใช่ทุกคนนี่ ใช่ไหม ที่จะมามี มีตัวเนี้ย ที่อยาก เกิดอยากจะทำขึ้นมา มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่มีอุปกรณ์ หรือว่ามีวัตถุดิบแล้วอยากทำก็ทำได้ ไม่ใช่นะ พี่อยากรู้ว่า สุมีอะไรตรงเนี้ยในความพิเศษของตรงเนี้ยค่ะ
เป็นคนชอบเป็นคนชอบลอง <laughs> ก็คือนิสัยอย่างที่บอกพี่จุกก็พอจะทราบเป็นคนชอบลองชอบทดลองแล้วพอทดลองแล้วมัน บางครั้งทดลองมันก็ไม่ได้ผล มันก็สนุก ค่ะมันก็สนุกที่มันคือมันได้ที่ทำไมถึงชอบทดลองเพราะมันสนุกมันเห็นผลทั้งได้ผลทั้งไม่ได้ผล แต่มันสนุกแต่ทุกครั้งที่มันได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ไม่รู้สึกอะไรอันนั้นคือสิ่งที่รู้สึกได้ค่ะว่าไม่ได้ผลไม่เป็นไรไม่ได้ผลก็แสดงว่ามันไม่ใช่ แค่นั้นเองอะไรเงี้ยค่ะก็คือถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยพอมันได้ผลเนี่ยมันก็ได้เป็นประโยชน์ตรงที่ว่าเราทำเองหาใช้เองการพึ่งตน โดยเฉพาะช่วงหลังๆมาตั้งแต่ไปรู้จักแพทย์วิถีธรรมก็ยิ่งทำให้เรายิ่งทำมากขึ้นเรื่อยๆจากที่เราทำอยู่แล้วพอมารู้จักแพทย์วิถีธรรมอะค่ะก็เป็นการพึ่งตนแล้วก็ยิ่งถูกกับสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วก็ยิ่งทำมากทำหลายๆอย่างทำไม่ใช่แค่น้ำยาฆ่าเชื้ออย่างเดียวทำทุกอย่าง
อืม
ทำทุกอย่างที่ใช้ที่ทำเองใช้เองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่ที่ที่ทำให้มี passion เราในการทำ ค่ะ นี่แหละค่ะ
ขอบคุณที่ ขอบคุณมากค่ะพี่สุที่ได้มาแบ่ง มาแบ่งปันมาความ องค์ความรู้ดีๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะได้ติดตาม อี พี ต่อไปนะคะว่าทำยังไงนะรู้สนใจเหมือนกันค่ะ
ต่อไปเป็นการวิธีการทำ ใช่ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการทำ
ฟังประประวัติแล้วแบบว่า ค่ะ ฟังประวัติแล้วแบบว่า เฮ้ย น่าสนใจอะ นี่อยากลองทำดูบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือมันจะไม่จำเป็นจะต้องมาเออต้องทำแบบนั้น แต่ว่าเผื่อวันหนึ่งถ้าเกิดท่านต้องการอยากจะใช้ขึ้นมาก็สามารถใช้นี้ได้ ถ้าเกิดวันหนึ่งถ้ามันไม่มีขึ้นมาน้ำยาฆ่าเชื้อไม่มี ท่านก็สามารถเอานี้ไปใช้ได้ค่ะ คือเราไม่ได้บังคับให้ท่านทำ แต่ว่าให้ท่านลองดู แค่นั้นเองเป็นความรู้ไว้เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ขอให้ปิ่นปิดรายการเลยค่ะ
ให้พี่ปิดเหรอคะ
ปิ่นผู้ปิดรายการเลยใช่
ปิ่นพี่ปิ่นปิดเหรอคะ
ปิ่นกับพี่จุกสองคนใครก็ได้
พี่จุกไหม
ปิดรายการให้น้องหน่อย
<chuckles> อ๋อเหรอพี่ถ้าพี่ให้พี่ปิดรายการพี่ต้องบอกว่าพี่ประทับใจมากนะที่พี่รู้รู้สึกแปลกใจมากว่าว่าสุมีความสนใจด้านนี้ไม่ว่าจะทำน้ำสกัดเองอะไรเองทุกอย่างได้ทดลองทำแล้วก็แบ่งให้พี่น้องใช้ให้คนไทยใช้แล้วก็แม้แต่ส่งมาที่โรงพยาบาลในช่วงโควิดอ่ะก็ต้องอนุโมทนาด้วยนะคะถ้าพี่น้องสนใจนะคะว่าการทำน้ำยาเนี่ยน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ทำด้วยความรู้สึกมีความสุขแต่ต้องเห็นว่าสุมีความสุขขนาดไหนตอนที่ทำในการเตรียมอ่ะทั้งความสะอาดทั้งอุปกรณ์ที่หามาการใส่ใจอะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นบุญกุศลน่ะแล้วก็เป็นความสามารถพิเศษของสุจริงๆอะค่ะก็ขอโอกาสนี้นะคะให้พี่น้องได้ติดตามพวกเราต่อไปนะคะใน อี พี ต่อไปพวกเราสามคนปิ่นจุกแล้วก็สุขอลาไปก่อนนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์